สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเบิ่งการปลูกกล้วย
ค่ะ เบิ่งการปลูกกล้วยของเพิ่นนี่ โอ้ คนขยัน ค่ะ
เขาท่าอยู่ดอก เห็นเบิดแล้ว
จ้า แม่น
มีแต่เขาท่าเข้าใจ
ค่ะ
เขาท่าเข้าใจ เบิ่งว่าง เขาวางแผนวางหยังเบิ่งเขาแล้วเบิ่ง
กล้วยหยังเนาะ
ตัวนี้พันธุ์หอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง
ค่ะ
ก็สิมีหลายสายพันธุ์อยู่เลย
จ้า
ต้นพุ้นก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง
จ้า
ต้นนี้ก็สายพันธุ์หนึ่ง
จ้า
มันก็สิ ตัวนี้เป็นหน่อเพาะชำครับ
ค่ะ
ปลูกแล้วเราต้องเหยียบจักหน่อย
เอามุมนี้เบิ่ง เออ เอามุมนี้ได้ค่ะ
เหยียบจักหน่อย
จ้า
นี่เป็นหน่อเพาะชำกล้วยหอมทอง
ค่ะ
นี่ครับ กลบดินบ่ต้องสูงแฮงครับ เป็นหลุมๆ จักหน่อย เพื่อให้น้ำขัง เพื่อเฮาหดน้ำหน้าแล้งครับ หน้าแล้งเฮาก็สิได้มีน้ำไว้ นี่เป็นห่มดิน คล้ายๆ กับห่ม เขาเอิ้นว่าห่มดิน บ่ให้มันรับไอ้แสงแดดหลาย เพื่อการคายน้ำ นี่นะครับ คุมฟาง คุมเหง้า สำคัญคือหญ้าก็สิบ่ได้เกิดนำ
จ้า
หญ้าก็บ่เกิด
จ้า
แล้วก็บ่เกิดการโดนแสงแดด
ค่ะ
ผิวดินบ่โดนแสงแดดโดยตรง มันก็สิบ่เกิดการคายน้ำ เฮาหดน้ำลงไปนี่มันก็สิได้ชุ่มชื้น
ค่ะ
หดเทื่อหนึ่งก็สิอยู่ได้หลายมื้อนี่ดอก เอามาเบิ่งต้นไม้
กล้วยบ่ได้ใส่น้ำหลายมัน
อันนี้ ออกจากหน่อมันเกิดมาสองต้นเลย เอาไว้เป็น เอาพันธุ์ก่อนนะครับ นี่ก็กล้วยหอมทองคือกัน หอมทองกันครับตัวนี้
ค่ะ
หลุมขุดไว้เตรียมไว้แล้วครับ แต่ที่มีปุ๋ยห้อง ปุ๋ยคอกห้อง ปุ๋ยคอกห้องจักหน่อยนะครับ ปุ๋ยคอก
ค่ะ
ปุ๋ยคอกมีใบไม้ มีแกลบ แล้วก็สิมีพวกวัชพืชต่างๆ ผมมาหมักไว้นะครับ อยู่บ้าน นี่เขาออกมาห้องก้นหลุม มันคลุกเคล้าให้เข้ากัน
มื้อนี้ปลูกจักต้นจ้ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นนะครับ ประมาณเจ็ดต้น ต้นนั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ค่ะ ต้นนั้นมันคนละพันธุ์
อ๋อ ก็เตรียมหลุมไว้แล้วจ้า อันนี้เพิ่นก็มาผสมดินเพื่อสิลงต้นกล้วยแม่จ้า จักมือจังไดนอสำเนียงงามคัก
ผู้ช้ำมาเลยประมาณ2-3 เดือนแล้วครับ2 เดือนแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ช้ำไว้ ตัวนี้ต้นแม่มันตายแล้วนี่อันนี้ลูกมันเกิดมาใหม่
จ้า
ที่
จ้า
ได้สาเนี่ย
จ้า
ตัวนี้ อันนั้นต้นแม่
จ้า
มันเลยครับตัวนั้น
นี่ก็ต้นแม่พันธุ์เพิ่นจ้านี่ค่ะ
ต้นจาก อันนี้บ่มีนอแตกมาใหม่คือต้น พุดนอออกมาแล้ว
ค่ะ
แต่สำหรับตัวนี้ มันแม่มันตายแล้วนะครับนี่นอตายแล้วนี่อันนอปงใหม่สองนอนี่
ค่ะ
เลยเอาไว้เลยนะครับสองนอ
ค่ะ จ้ะ ทุกต้นต้องกบเฟืองเลยบ่ค่ะ
กบครับเดี๋ยว กบทุกต้นเพราะว่า บ่ให้ผิวดินมันแห้ง
จ้ะ นี่ค่ะวิธีเพิ่นเอา ต้นกล้วยออกจากถุงจ้ะ
แต่ที่ เดี๋ยวออกยากเนี่ยเพราะว่าต้นนี้บ่มี
ค่ะ
มองถือ ถุงเอาไว้ถ้าพอช้ำอีกนะครับถุง
ค่ะ
จับบ่ได้ จับ
แตกแตกครับ บ่เป็นหยัง
จ้ะ นี่ค่ะวิธีลงของเพิ่นค่ะ
มาทางที่
ต้นกล้วยใหญ่หน่อกล้วยใหญ่เพิ่นจ้ะเพิ่นเอาลงหลุมจ้ะ
นี่แม่มันตาย
จ้ะ
นี่น้องหลูมาสอง ช่วงนี้ก็จะปลูกเป็นหลุมๆเนี่ยเพราะหนาแรง
ค่ะจ้าจ้า
ทำเป็นหลุมๆเนี่ยจะหน่อย
จ้า
เอียงๆหน่อยหนึ่ง
จ้า
ว่าไว้ถ้าลดน้ำมันยังสิบ่ ไหลออกไปข้างนอก
ค่ะ
นี่ครับเก็บไว้ กำลังเริ่มครับสวน
จ้า
บ่ทันได้งาม
จ้าจ้าเดี๋ยวก็เป็นรูปร่างจ้า
กำลังเริ่ม
จ้าจ้าเดี๋ยวก็เป็นรูปร่างถ้าเป็นรูปร่างกะอู้ยสุดยอดเลยจ้า จ้าอันนั้นเพื่อกะน้ำ สูบน้ำเขามาใส่หน้า
แต่หน้าปังครับ
จ้า ใส่หน้าปังเพิ่น
อันนี้ก็ขั้นคู่นี่ก็ส้นขึ้นมาใหม่
โอ้ค่ะ
ถือจะส้นปีนี้แหละครับปังหนึ่งนี่แหละครับ
ค่ะ
ส้นหลังเดือนทีเดียว ปลูกที่แล้วก็ เหยียบแน่หน่อย
จ้า
เหยียบแน่หน่อยเพราะ หน่อยมันโกเดียน
จ้า ที่ให้น้ำกล้วยเพิ่นหดน้ำอย่างดีเลยจ้า เป็นแนวคิดที่เยี่ยมด้วยจ้า
ตัวที่ ทำเนี่ยเนาะ
จ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ